ขอสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวง ในช่วงของ สาม เดือนไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้แก่เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ และก็เดือนมีนาคมครับ ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์กันว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนั้นมีเรื่องราวดีๆ อะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แล้วก็มีเรื่องราวอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังเนื้อหาคำพยากรณ์ภายในคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ผมอยากจะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยครับ ช่วยกดกันที่ปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับ เรามาเริ่มต้นกันในเรื่องของดวงการงานก่อนเลยครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนต้องขอบอกว่าดวงชะตาท่านเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรัก เพราะว่าดาวการงานกับดาวความรักเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกัน แต่ว่าในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องงานกันก่อนนะครับ ในเรื่องงานนะครับ ท่านมีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงาน ซึ่งดาวพฤหัสนั้นโคจรตอนนี้นะครับถอยหลังมาทับตัวเนาะ ก็จะมีเกณฑ์ที่ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นนะครับ มีโอกาสดีที่จะมีงานเข้ามานะครับ ให้รับผิดชอบให้ต้องทำ และดาวพฤหัสเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปิดประตูบุญนะครับ เกี่ยวกับการช่วยเหลือนะครับ อ่า แล้วก็ในด้านของสติปัญญาความรู้ความสามารถซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยมีการพักองศานะครับมาตั้งแต่ในช่วงของวันที่ แปด พฤศจิกายนปี หกแปด เนาะมาจนถึง สิบเก้า มีนาคมปี หกเก้า เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วัน เพราะฉะนั้นช่วงวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง สิบเก้า มีนาคมเนี่ยดาวพฤหัสยังคงมีการถอยหลังอยู่นะ ช่วงนี้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะมีในเรื่องของงานเก่าสิ่งเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆนะครับจะหวนกลับมาให้ต้องทำหรือใครที่ต้องการสมัครงานนะครับหางานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือตกงานอยู่กำลังรองานก็ต้องกลับไปทำอะไรที่ท่านถนัดคุ้นเคยหรือเคยทำนะครับจะดีนะจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับและก็ช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยต้องกลับมาทบทวนอะไรบางอย่างนะครับถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเหมือนเหมือนกับเป็นการสรุปชีวิตนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วก็ต้องมาวางแผนตั้งหลักตั้งเป้านะครับในสิ่งที่จะทำนะครับบางทีการถอยหลังเนี่ยนะครับหรือว่าถอยก้าวหนึ่งหรือสองก้าวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เสียหายนะครับบางคนถอยออกมาเพื่อที่จะมาพักฟื้นมาเก็บแรงเก็บกำลังนะครับเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จในอนาคตและถ้าเกิดคุณผู้ชมดูดีๆนะดาวมันถอยหลังไปที่ไหนมันถอยหลังมาที่เรือนตนุนะครับที่เรือนลัคนาเหมือนเป็นจุดตั้งรับนะครับเป็นจุดดวงชะตาของท่านดาวการงานถอยมาทับตัวเพราะฉะนั้นบ่งบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยการที่ท่านกลับมาตั้งหลักเนี่ยนะครับมันก็จะมีข่าวดีในเรื่องงานเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับบางคนเนี่ยมีโอกาสที่หัวหน้าเนี่ยจะเรียกให้กลับไป นะครับให้ทำสิ่งนี้สิ่งเดิมที่ท่านทำถนัดและท่านจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับจะมีงานเข้ามาให้ทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จดีด้วยนะนะครับผมแต่ว่าในช่วงของวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยละกันนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าเรือนมรณะจะโคจรมาทับเรือนกัมมะหรือว่าเรือนการงานทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับท่านมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามาถ้ามองในแง่มุมดีๆนะมรณะเนี่ยมันหมายถึงแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะครับอาจส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมถุนหลายท่านนะบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานนะครับไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะครับอ่าหรือว่าอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดก็ได้นะครับอยู่จังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งในช่วงนี้มันมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีการเดินทางก็แน่นอนครับบางคนก็กำลังรอจังหวะที่ดีนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะครับบางคนหาจังหวะโอกาสในการกำลังจะเปลี่ยนงานย้ายงานเพราะฉะนั้นหลังจากสิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปชาวลัคนาราศีเมถุนมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องงานเข้ามาหรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางไกลเกี่ยวกับงานเข้ามานั่นเองนะครับส่วนใครที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงและทำไงดีล่ะทีเนี้ยนะครับก็อาจจะต้องแก้เคล็ดกันนิดนึงนะอาจจะจัดโต๊ะทำงานใหม่จัดมุมห้องทำงานใหม่มันก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของแง่มุมดีๆส่วนใครที่ยังไม่ได้เตรียมใจนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับแต่ยังไงในช่วงนี้นะครับมันก็ถือว่ามีโอกาสละกันนะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงานเข้ามาตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นสรุปภาพรวมโดยกว้างๆละกันนะของชาวราศีเมถุนเกี่ยวกับดวงการงานเข้ามาส่วนใครอยากจะไปฟังเนื้อหาแบบละเอียดเชิงลึกนะครับก็สามารถไปดูคลิปรายเดือนของช่องหัวใจนาคาเราได้เราได้ทำคลิปแบบรายเดือนไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังกันละแบบเจาะลึกเลยนะครับก็สามารถไปฟังในส่วนตรงนั้นแยกได้ตรงนี้ผมอาจจะวิเคราะห์แบบกว้างๆนะครับผมชาวราศีเมถุนนะครับให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวกันนิดนึงครับนะก็ดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงานถอยหลังอยู่ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายสังฆทานนะครับในสังฆทานให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายไปด้วยนะครับแล้วก็หาโอกาสไปกราบขอพรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่เป็นปางสมาธิหรือไม่ก็ศาลหลักเมืองก็ได้นะครับไปขอพรท่านในเรื่องงานนะครับและจะประสบความสำเร็จดีนั่นเองครับส่วนใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลดีๆนะครับนำไปบูชาเพื่อเปิดดวงหนุนดวงชะตาของตัวท่านเองเนาะก็แนะนำเลยนะครับแร่เหล็กไหลนะครับแกะสลักเป็นรูปพระสมเด็จเป็นรูปหลวงปู่ทวดนะครับตรงนี้นะครับนำแร่เหล็กไหลเนี่ยมาแกะสลักเป็นรูปพระนะครับอ่าแล้วก็เข้าพิธีแล้วนะครับใครอยากจะได้วัตถุมงคลดีๆนะครับช่วยเปิดดวงหนุนดวงให้ถูกโฉลกตามดวงชะตาของท่านก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามาติดต่อสอบถามขอบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในเรื่องการเงินชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับท่านมีดาวจันทร์เนาะเป็นเจ้าเรือนภพกดุมภะซึ่งหมายถึงการเงินหลักนั่นเองครับดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่โคจรเร็วมากๆนะครับทุกสองวันครึ่งก็ย้ายทีละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาพิจารณานะว่ามีดาวอะไรมาทับเรือนการเงินมาเล็งเรือนการเงินกันบ้างแล้วก็อีกหนึ่งดวงก็คือดาวโชคลาภนะครับว่าไปอยู่ตรงไหนในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองครับถ้าในเรื่องของดาวที่มาทับเรือนการเงินเนี่ยไม่มีนะแต่ว่าจะมีดาวที่มาเล็งเรือนการเงินนะครับอ่าก็ตั้งแต่ในช่วงของวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับก็จะมีดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนศาสตร์ช้าเนี่ยไปตกมรณะและเล็งไปที่เรือนการเงินก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินอะไรประมาณนี้นะครับส่วนดาวโชคลาภเนี่ยดาวพระอังคารอยู่ที่เรือนปัตตนินะครับเล็งมาที่ตัวตรงนี้ก็จะส่งผลดีด้านโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนเพศตรงข้ามคู่ครองอาจจะได้โชคลาภมาจากคู่ครองเพศตรงข้ามนั่นเองนะก็ถือว่าโชคลาภช่วงนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆครับและมาวันที่ สิบห้า มกราคมดาวพระอังคารจะโคจรไปตกมรณะนะครับเล็งไปที่เรือนการเงินช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายด้านการเงินระวังกระเป๋าฉีกนะครับแถมดาวพระอังคารเนี่ยไปเจอดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับหนึ่งกับสามเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับทำให้ช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนคนรอบตัวคนใกล้ตัวจะแตกหักกันเพราะผลประโยชน์หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนั่นเองนะครับอันนี้ก็ฝากความเป็นกังวลและความเป็นห่วงมาเนาะในช่วงสิบห้า มกราคมนะครับกระเป๋าฉีกไปจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์หลังจาก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์อันนี้ดวงโดดเด่นมากๆเลยชาวราศีเมถุนครับดาวพระอังคารไปอยู่เรือนภพสุภะสุภะหมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จความโด่งดังนะครับแล้วก็ความดีด้วยดาวโชคลาภมาอยู่ตรงนี้ส่องแสงถึงตัวของท่านเต็มๆเลยตีโกนถึงตัวนะก็มีโอกาสที่ดวงการเงินจะพลิกฟื้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินทองไหลมาเทมาการลงทุนการเสี่ยงโชคค่อนข้างโดดเด่นนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารไปเจอพระราหูสามแปดเป็นคู่ธาตุลมนะครับดาวพระราหูเป็นดาวใหญ่ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับเงินทองไหลมาเทมามีโอกาสร่ำรวยนะครับเนาะชาวราศีเมถุนดวงชะตาท่านให้ระวังแค่ช่วงของ สิบห้า มกราคมถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นอกเหนือจากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดฟ้าประทานพรนะครับมีโอกาสได้รับโชคเงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีเมถุนครับให้ไปทำบุญเสริมพลังดวงเสริมพลังดาวนะครับอย่างที่บอกว่าดาวการเงินจริงๆได้แก่ดาวจันทร์ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะครับเช่นไปถวายเพลพระนะครับไปใส่บาตรหรือนะครับไปทำบุญเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้าคนที่ขาดแคลนนะครับทำบุญเกี่ยวกับด้านอาหารได้หมดเลยทำบุญในวันจันทร์ได้ยิ่งดีครับส่วนในเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงชะตานะครับอันนี้ผมอ้างอิงจากดาวโชคลาภแล้วกันเนาะตอนนี้กำลังโคจรดีแล้วไปอยู่ที่เรือนสุภาด้วยนะครับดาวพระอังคารกำลังเท่ากับเลขแปดเลขแปดก็เป็นพระราหูอีกพระราหูได้มาตรฐานเกษตรด้วยนะครับบูชาพระราหูหาพระราหูบูชาติดตัวส่วนชาวราศีเมถุนท่านใดสนใจพระราหูรุ่นมหาโภคทรัพย์จากช่องหัวใจนาคาครับสามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามขอบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยครับ ส่วนในด้านของความรักนะครับดาวความรักชาวลัคนาราศีเมถุนอย่างที่บอกว่าเป็นดาวพฤหัสเนาะดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนคู่ครองเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วกันตั้งแต่มกราคมนะไปจนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมนะช่วงนี้ดาวพฤหัสมีการถอยหลังแล้วก็มีการโคจรมาทับตัวแล้วนะครับก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโอกาสนะสำหรับคนโสดก่อนแล้วกันคนโสดที่เคยมีแฟนเคยมีกิ๊กหรือเคยรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะครับในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่คนเหล่านี้นะครับจะหวนคืนกลับมาจะได้เจอกันใครที่ต้องการจะง้อแฟนขอคืนดีกับแฟนนะครับก็มีโอกาสจะได้เจอกันนะครับมีโอกาสจะได้ขอคืนดีกันและดาวมันถอยหลังมาทับตัวเพราะฉะนั้นความรักครั้งเก่ากำลังจะหวนกลับมาเป็นครั้งใหม่นั่นเองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับหรือถ้าเกิดใครที่ไม่มีแฟนนะครับไม่เคยมีแฟนเลยก็อาจจะเป็นคนในอดีตแต่พบอดีตชาตินะครับหวนคืนกลับมาและดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวบุญกุศลด้วยนะคนที่เคยทำบุญร่วมชาตินะครับตักบาตรร่วมขันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะก็จะมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะครับหวนกลับมาในครั้งนี้นะจนถึงวันที่สิบเก้ามีนาคมแล้วก็หลังจากสิบเก้ามีนาคมนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะมีการมนองศาประมาณสิบหกวันนะก็คือนับจากยี่สิบมีนาคมไปจนถึงห้าเมษายนดาวพฤหัสหยุดนิ่งนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าชาวราศีเมถุนนะครับความรักช่วงนี้อาจจะไม่มีความคืบหน้านะครับไม่มีอะไรตอบกลับมานะครับเหมือนจะคบไม่คบจะเลิกไม่เลิกมันเหมือนถูกแช่แข็งในเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับถ้าพูดภาษาทั่วไปก็คือความรักจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเนี่ยนะครับพยายามตกลงหรือคุยกันนะครับให้แล้วเสร็จก่อนวันที่สิบเก้ามีนาคมถ้าเกิดหลังสิบเก้าไปแล้วเนี่ยสถานะความสัมพันธ์ของท่านเนี่ยจะไม่ชัดเจนจะคลุมเครือแบบนี้ไปจนถึงวันที่ห้าเมษายนเลยนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นภาพสรุปโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงนะครับก็แนะนำเลยเนาะให้จัดชุดสังฆทานไปถวายพระนะครับให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิถวายไปด้วยนะครับหน้าตักตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปถ้าเป็นทองเหลืองได้ยิ่งดีเลยเพราะทองเหลืองเนี่ยเป็นสื่อนำพลังงานที่ดีมากๆเลยนะส่วนเรื่องวัตถุมงคลเปิดดวงเสริมดวงด้านความรักครับผมก็แนะนำบูชาเป็นสีผึ้งสีผึ้งมหาเสน่ห์จากช่องหัวใจนาคาของเราเนี่ยนะครับผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกมาแล้วโดยเฉพาะพิธีคืนจันทร์เพ็ญจันทร์ซ้อนจันทร์เป็นมหาฤกษ์มงคลสายเสน่ห์เมตตามหานิยมใครอยากจะได้สีผึ้งดีๆนะครับก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาติดต่อสอบถามบูชาจากแอดมินของเราเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่รับชมรับฟังมาจนถึงตอนท้ายรายการวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ